สวัสดีผู้เล่นทุกคนนะครับที่เล่นเซิร์ฟ 1ST Aftermath-PvP นะครับ <coughs> โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมา บอกวิธีการโหลดนะครับ ซึ่งการโหลดเนี่ยเราก็ได้ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ซึ่ง จะมีตัวโหลดทั้งในปักหมุดนะครับเนี่ยครับผม ก็จะเป็นแบบตัวเต็มแบบ part launcher แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผม เราก็ได้เปลี่ยนลิงก์ใหม่ แล้วก็อัปเดตตัวเต็มนะครับ ให้เป็นตัวปัจจุบัน แล้วก็มีห้องการีน่า แล้วทีนี้นะครับเราก็จะมาสอนโหลดแต่เราจะพากันเข้าเว็บด้วย ก็นี่นะครับเว็บไซต์ Aftermath นะครับผม จำกัด <coughs> นะฮะลองคลิกก่อน ตอนนี้คือเวลา 9 โมงนะคน on จะประมาณนี้ต้องรอสายๆตรงนี้ก็จะเป็นกดรับโบนัสเติมตังค์นะครับผม การโหลดนะครับไม่ยากนะครับ ตรงนี้นะครับผมคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็จะเห็นว่า ตรงเนี้ยเป็นตัวเต็มนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น launcher ส่วนข้างล่างเนี่ยมันจะเป็น 1 2 3 4 เนี่ย4 5 อันเนี้ยเป็นแบบ part นะครับผม เป็นแบบ part ต้องโหลดมาให้ครบ 5 อันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมนะครับ TeamView อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมอัดวิดีโอนะครับผม อันนี้ก็WinRAR นะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะบอกสเปคเครื่องว่า ประมาณเท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่นะครับ แต่ก็แนะนำว่าสเปคเครื่องพวกนี้คือสเปคเครื่องที่สามารถเข้าเกมได้ ไม่ใช่ว่าเล่นแล้วกระตุกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค ผมก็จะมาสอนโหลด launcher ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ายังไงขั้นตอนการเหมือนกันก็คือเปิดผ่านโปรแกรมที่บีบอัดไฟล์เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะ ผมกดโหลด launcher ไป มันจะเข้าสู่หน้าต่างนี้นะครับ นี่นะครับผม ให้เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ พอมาถึงหน้าต่างเนี้ยทุกคนบอกว่า เอ้ยทำยังไงดี ให้ทุกคนติ๊กถูกตรงนี้นะครับ พอติ๊กถูกเสร็จปุ๊บ ให้เราเลื่อนลงมานะครับผม หรือไม่บางคนก็ติ๊กถูกเสร็จแล้วมันจะมี choice หรือคำถาม หรือก็อะไรให้เราพิมพ์นะครับ ก่อนที่จะมาคลิกตรงนี้นะครับ พอกดคลิกเสร็จแล้วก็มันก็จะมีดาวน์โหลดให้ขึ้น เห็นไหมครับ มันง่ายนิดเดียว นะครับผม โอเคครับผม ก็จบแล้วนะครับสำหรับวิธีการโหลดนะครับ มันง่ายมาก โอเค บ๊ายบายครับผม ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็กด Subscribe ด้วย หรือกดติดตามนั่นแหละครับผม เพื่อที่จะได้ดูอะไร อัปเดตในเรื่องของวิดีโอนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับ ชม